จากไม่เป็นอะไรเลยทำให้มีพื้นฐานไปต่อยอดได้
อาจารย์เขาปูตั้งแต่พื้นฐานการปรับ mindset การตั้งเป้าหมาย
ก็สอนสบายๆไม่เครียด
เราสงสัยตรงไหนเราสามารถแบบยกมือถามได้เลย
อาจารย์เป็นคนที่ใจเย็น คอยอธิบายเข้าใจง่าย ไม่ละเลยคำถามของนักเรียนครับ นักเรียนถามอะไรก็หาคำตอบมาได้หมด
ได้หุ้นที่ดีๆ ราคาถูก
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ สามารถเปิดพอร์ตซื้อหุ้น แล้วก็วางแผนจัดพอร์ตได้ทันทีเลยครับ
คุ้มค่าไม่รู้จะคุ้มยังไง ผมถือว่าคอร์สระดับ สองหมื่น กว่า สามหมื่น เนี่ยถูกมากกับความรู้ที่ได้จากอาจารย์ประภาสถูกมากๆ
มันทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจเราเราซื้อหุ้นได้ถูกค่าคอสพี่ว่าได้คืนหมดอะ
หาความรู้ไปเถอะ คอร์สเดียวเนี่ยแต่เราใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยมันคุ้มคุ้มมาก อย่าลืมนะเพราะตอนเกษียณเนี่ยไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วเราหยุดการลงทุนนะ เกษียณแล้วเรายังต้องลงทุนต่อ อาจจะต้องลงทุนถึงตายด้วยซ้ำ